ท่านผู้ชมคะ อี พี ก่อนหน้านี้เราได้สาธิตวิธีการตีลังแบบโป่งไปแล้วสำหรับวันนี้เราจะมาดูวิธีการตีลังอีกวิธีหนึ่งนะคะนั่นก็คือวิธีการตีลังแบบทึบนั่นเองแต่จะมีวิธีการอย่างไรถ้าอยากรู้ต้องดูเราค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณทิพวรรณ จันทร์จรุงศักดิ์กรรมการผู้อำนวยการสายงานคลังสินค้าและกระจายสินค้าบริษัท V-SERVE Logistics จำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณทิพวรรณคะใน อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องการตีลังแบบโป่งไปแล้ว
ค่ะ
ในส่วนของวันนี้เราจะมาพูดถึงการตีลังแบบทึบกันค่ะว่าเหมาะกับประเภทสินค้าประเภทไหนบ้าง
ค่ะ ในส่วนของการตีรังแบบทึบนะคะ ก็จะเป็นการบรรจุภัณฑ์แบบปิดทึบทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัวสินค้าเนี่ยที่เหมาะกับการตีรังแบบทึบเนี่ยก็จะเป็นสินค้ากลุ่มที่เปราะบางเสียหายง่ายนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มกรอบรูปรูปปั้นต่างๆ รวมไปถึง อุปกรณ์ที่มีกระจกอะค่ะบรรจุอยู่ข้างในนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็กลุ่มสินค้าที่มีมูลค่าสูงค่ะ พวกอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆ รวมไปถึงเครื่องจักรนะคะ ก็จะได้รับความนิยมในส่วนของการตีรังแบบทึบค่ะ
แล้วอย่างนี้การตีลังแบบโป่งกับแบบทึบเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของการตีรังแบบทึบนะคะ โดยหลักๆเนี่ยมูลค่าตัวค่าใช้จ่ายอะค่ะจะค่อนข้างสูงกว่าการตีรังแบบโปร่งนะคะ
ค่ะ
แต่การตีรังแบบทึบเนี่ยจะมีความปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงกับตัวสินค้ามากกว่ารังโปร่งนะคะ ซึ่งจะทำให้ตัวสินค้าเนี่ยส่งมอบได้อย่างปลอดภัยค่ะ เพราะแต่ก็คือถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายจะสูงก็ตาม แต่ก็สามารถป้องกันสินค้าเสียหายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมก็คือลูก ลูกค้าก็คือสบายใจได้เลยว่าสินค้าปลอดภัยแน่นอน
ใช่ค่ะ ถ้าตีรังแบบทึบไปเนี่ยตัวภาชนะด้านนอกก็คือจะปิดทึบหมดเลย ไม่สามารถเห็นตัวสินค้าข้างใน แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะไปกระแทกโดนสินค้าได้ค่ะ
ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยเราใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะในการตีลังแบบทึบค่ะ
ค่ะ ในส่วนของการตีรังแบบทึบนะคะ หลักๆ เราก็จะมีในส่วนของตัวไม้สนนะคะ อบความร้อนนะคะ
ค่ะ
ตามมาตรฐาน ไอ พี พี ซี ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตัวไม้อัดค่ะ ซึ่งเราก็จะมีการเลือกใช้ความหนาตั้งแต่ สี่ถึงสิบ มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ความแข็งแรงของตัวรังเนี่ยมีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงในส่วนของตัว พี พี Strapping Band ค่ะ ตัวนี้ก็ต้องใช้ในการ lashing ป้องกันสินค้าไม่ให้ขยับเคลื่อนไหวได้นะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงตัว Air Bubble ต่างๆ แล้วก็ตัวฟิล์มยืดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งสำหรับตัวการแพ็ครังแบบลังทึบก็คือเป็นการแพ็คแบบสูญญากาศค่ะ ก็คือการห่อ vacuum foil เข้าไป
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับตัวสินค้าที่ป้องกันที่ระมัดระวังในเรื่องของการเกิดสนิมค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งตัว vacuum foil เนี่ยตอนที่เราห่อตัวสินค้าเข้าไปเนี่ยก็จะมีการดูดสูญญากาศตัวอากาศภายในที่อยู่ภายในห่อเนี่ยออกมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปิด ซึ่งอากาศก็ไม่สามารถเข้าไปได้ในตัวของตัวลังได้ ซึ่งความชื้นต่างๆเนี่ยก็จะหายไปจะทำให้ตัวสินค้าเนี่ยส่งไปถึงปลายทางโดยที่ไม่มีผลกับสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเกิดสนิมกับตัวสินค้าค่ะ
อืมค่ะ อืมแล้วอย่างนี้เรามีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับการตีลังแบบทึบอะค่ะ
ค่ะสำหรับการตีลังแบบทึบนะคะเพราะว่าตัวภาชนะเนี่ยคือปิดทึบทั้งหมดนะคะทางผู้ขนส่งพนักงานเนี่ยจะไม่สามารถเห็นสินค้าที่บรรจุอยู่ภายในเลยว่าวางไปทางซ้ายหรือทางขวาหรือได้
ค่ะ
balance หรือไม่ดังนั้นเนี่ยในส่วนของการแพ็คลังเนี่ยเราจะต้องให้ความระมัดระวังพิเศษนะคะในเรื่องของการวางสินค้าให้สมดุลละ
ค่ะ
หลังจากนั้นพอเราตีลังปิดทึบไปเนี่ยทางผู้ปฏิบัติงานเนี่ยจะต้องมีการทำ marking ค่ะก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวพ่นไปสีวงกลมๆนะคะแล้วก็กากบาทซึ่งตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดสังเกตให้กับรถโฟล์คลิฟต์ว่านี่คือจุดสมดุลที่ตัวงานรถโฟล์คลิฟต์เนี่ยจะต้องเสียบเข้าไปแล้วให้ได้กึ่งกลางบริเวณนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นจึงทำการยกสินค้าขึ้นมาซึ่งตัวลังเนี่ยก็จะไม่โยเอียงไม่โคลงเคลงไปมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือเพราะว่าเราทำสัญลักษณ์ไว้ให้คนขับรถอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้ในเรื่องของการขนส่งสินค้าไปต่างประเทศอะค่ะมีข้อจำกัดหรือว่าข้อกำหนดอะไรไหมคะที่เกี่ยวกับเอ่อวัสดุบรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากไม้อะค่ะ
ค่ะสำหรับตัววัสดุบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากไม้ที่จะส่งออกไปประเทศในโซนยุโรปอเมริกาเอเชียรวมถึงออสเตรเลียนะคะตัวไม้เนี่ยก็ต้องมีผ่านกรรมวิธีนะคะในเรื่องของการฆ่าเชื้อลมยาต่างๆด้วยเมทิลโบรไมด์นะคะซึ่งจะ ช่วยในเรื่องของการกำจัดตัวแมลงต่างๆที่จะไปกับปนเปื้อนไปกับตัวสินค้าหรือไปอยู่ที่ต่างประเทศนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะทำภายใต้มาตรฐาน
ค่ะ
ไอ พี พี ซี ค่ะแล้วตัวแพคเกจจิ้งตัวไม้ต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีการทำสัญลักษณ์นะคะพ่น
ค่ะ
ตัวสัญลักษณ์ลักษณะเหมือนก้างปลาค่ะที่เราเรียกกันนะคะไปที่ตัวสินค้านั่นคือสัญลักษณ์การผ่านกรรมวิธีการฆ่าเชื้อตามมาตรฐาน
อืมค่ะ
ไอ พี พี ซี เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของการสาธิตการแพ็คตีลังแบบทึบกันนะคะ
ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะมาทำการแพ็คตัวเครื่องจักรขนาดเล็กนะคะก็คืออุปกรณ์สายพานลำเลียงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะวางตัวเครื่องลงไปที่ฐานของพาเลทเนี่ยจะต้องมี ตีตีไม้ฐานนะคะเพื่อที่จะล็อกล้อของตัวเครื่องเนี่ยค่ะไม่ให้เคลื่อนหรือว่าขยับไประหว่างการขนส่งนะคะ ก็จะล็อกไม้ไว้ทั้งหมดสามจุดค่ะ หลังจากนั้นก็จะปูตัว พลาสติก air bubble นะคะวางที่ตัวฐานพาเลทแล้วก็ยกสินค้าวางลงนะคะเพื่อที่จะทำการห่อนะคะแล้วก็แพ็คตัวสินค้าขึ้นไปบนฐานนะคะ ลักษณะของการวางจะต้องได้ balance นะคะก็คือเพื่อที่จะเวลายกเคลื่อนย้ายเนี่ยสินค้าเนี่ยก็จะได้ไม่หลุดหรือขยับออกนอกพาเลทนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการห่อตัว Air Bubble นะคะปิดคลุมไว้ที่สินค้าเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของ รอยขีดข่วนต่างๆรวมไปถึงรอยกระแทกนะคะอาจจะมีวัสดุอะไรที่มากระแทกกับตัวสินค้าเนี่ยก็จะไม่ทำให้พื้นผิวของตัวสินค้าเนี่ยเสียหายนะคะ
แล้วก็ในส่วนของตัว Air Bubble เองก็จะปิดคลุมในเรื่องของความสะอาด เรื่องของตัวสินค้าได้นะคะ ที่บรรจุอยู่ข้างใน หลังจากที่เราห่อ Air Bubble ปิดคลุมรอบสินค้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวพันฟิล์มยืดค่ะ แรปเข้าไปเพื่อที่คลุมสินค้าอีกชั้นหนึ่งให้เกิดความแข็งแรงแน่นหนามากยิ่งขึ้นนะคะ ฟิล์มก็จะดูแลในเรื่องของตัว ความแข็งแรงของตัวพาเลทแล้ว แล้วก็ในเรื่องของความสะอาดก็ช่วยได้เป็นอย่างยิ่งนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำไม้นะคะ มาบล็อกด้านข้างอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะป้องกันตัวเครื่องเนี่ยขยับไปทางด้านขวาด้านซ้ายนะคะ เวลาที่มีการขนส่งลงเรือต่างๆ หรือขึ้นบนเครื่องบินนะคะ หลังจากนั้นก็จะทำการรัดชิ่งตัวเครื่องนะคะ อีกชั้นหนึ่งให้ยึดติดกับตัวฐานของไม้นะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ตัว พี พี Strapping Band นะคะ แล้วก็เข็มขัด แล้วก็อุปกรณ์รัดชิ่งนะคะ ก็จะทำให้ตัวสินค้าเนี่ยยึดติดกับตัวฐานเนี่ยได้แข็งแรง แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ในส่วนของการยกแล้วก็เคลื่อนย้ายระหว่างขนส่งค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าสินค้าเนี่ยส่งถึงปลายทางเนี่ยได้อย่างปลอดภัยนะคะ ไร้รอยขีดข่วนแน่นอนในส่วนของการแพ็คแบบลังทึบของเรา ด้านบนเราก็จะใส่ตัว corner board นะคะ เป็นฉากค่ะ เพื่อที่จะ รับแรงกดทับของสายนะคะ ไม่ให้ไปรัดกับตัวสินค้านะคะ แล้วก็เกิดความเสียหายได้ ในทุกขั้นตอนเนี่ยเราก็จะให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ สำหรับสินค้าของ ทางลูกค้านะคะ การแพ็คเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนะคะ เพื่อที่จะ ช่วยกันจับหรือขยับให้ตัวสินค้าเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการประกอบตัวฐานลังค่ะ ไปที่ อันนี้ก็จะเป็นประกอบฐานลังด้านข้างนะคะ ไปที่ตัวฐานของพาเลทนะคะ ตะปูที่เราใช้ในการตอกหรือว่ายิงลงไปเนี่ยก็จะเป็นตะปูเกลียวนะคะ เวลาที่เข้าไปในเนื้อไม้เนี่ยก็จะยึดติดได้ทนทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่มีการที่ตะปูจะถอยออกหรือว่าหลุดออกไปทำให้ลังหลุดเสียหายออกจากกันได้นะคะ อันนี้ก็ประกอบอทั้งสี่ด้านนะคะ ผนังของตัวลัง ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการปิดฝาลังด้านบนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเสร็จสิ้นในส่วนของขั้นตอนการแพ็คสินค้าแบบลังทึบ
สินค้าที่ได้รับการป้องกันโดยการตีลังก็จะสามารถทำให้ท่านเบาใจในการขนส่งได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ และสำหรับท่านใดที่สนใจใช้บริการตีลังของ V-SERVE สามารถติดตามทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ และอย่าลืมติดตามสาระน่ารู้ได้ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เซิร์ฟโลจิสติก ดอท คอม นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ